เช้านี้ที่ตำบลบึงพระบรรยากาศโดยรวมดูอึมครึม คล้ายๆฝนจะตก แต่แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็ยังต้องทำหน้าที่ในการดูแลฟักทองอยู่ เพราะฟักทองที่ข้าพเจ้าปลูกเอาไว้บริเวณหน้าบ้าน มีทั้งดอกตัวผู้และดอกตัวเมียบานสะพรั่งเลย บางครั้งผึ้งก็ไม่สามารถที่จะมาผสมเกสรได้ ข้าพเจ้าก็จะมาทำหน้าที่ส่วนนี้แทนหมู่แมลง ยอดฟักทองช่วงนี้ก็ดูเยอะพอสมควรทีเดียว บางครั้งก็เก็บเอาไปรับประทาน เมื่อเห็นสมควรว่าการผสมเกสรควรจะได้กระทำแล้วข้าพเจ้าก็เด็ดดอกเกสรตัวผู้ แล้วก็เด็ดกลีบออกส่วนหนึ่ง แล้วก็นำไปผสมกับดอกเกสรตัวเมีย ซึ่งในภาพนี้ก็จะมีผึ้งส่วนหนึ่งมาช่วยผสม เพราะฝนฟ้าไม่ตกและมดแดงไม่เข้ามารังควานมากมาย การผสมเกสรโดยผึ้งก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่แม้กระนั้นเพื่อความมั่นใจ ข้าพเจ้าก็จะมาช่วยผึ้งผสมเกสร ซึ่งการผสมเกสรก็เป็นไปด้วยความราบรื่นดีครับ ทั้งคนทั้งผึ้งไม่ทะเลาะกัน เพราะเราเข้าใจกันดีว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ นี่ก็เป็นแปลงถั่วพูซึ่งก็เริ่มออกดอกปลิๆมาแล้ว อีกไม่นานคงจะได้เก็บผลผลิตแน่นอน จะสังเกตได้ว่าผึ้งมาเยอะเลย นี่ฟักทองรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้ จากการผสมก็ติดชัวร์เลยครับ ลูกใหญ่ ความกว้างคืบกว่าเลยเนี่ย ฟักทองลูกแป้น นี่ครับ โอ้โห 3 กิโลไม่อยู่เลยครับ หนักอึ้งเลยครับ โอ้โหฟักทองปลายเขารุ่นแรก หนักน่าดูแล้วครับโอ้โหมีอีกลูกนึงครับ เขียวปัดเลยนะ เห็นฟักทองให้ผลผลิตเช่นนี้ แม่ก็มีแรงใจขึ้นครับ ท่านใดสนใจอยากจะ ผสมเกสรให้กับฟักทองก็ลองทำดูครับ ชีวิตคนเราต้องพึ่งอาหารครับ อาหารเป็นหนึ่งในโลกจริงๆครับ โอวาทพ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านกล่าวเอาไว้ชัดเจนว่ากสิกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อาหารเป็นหนึ่งในโลก ยิ่งใหญ่กว่าเพชรนิลจินดา ยิ่งใหญ่กว่าอาวุธ ยิ่งใหญ่กว่าอำนาจ นี่เป็นวาทกรรมของหลวงพ่อโพธิรักษ์